คนเลี้ยงม้า สนุกมีสาระ
สนุกมีสาระคืออะไรพ่อ
คือสนุกและมีสาระค่ะ
อะไร
นานมาแล้วราชามีม้าแสนดี500ตัวในคอกเป็นระเบียบมาหลายปีอยู่ต่อมาคนเลี้ยงม้ามาเกิดลาตายให้คนในวังไปรับสมัครคนเลี้ยงม้ามาใหม่ได้คนเลี้ยงม้าที่ฝีมือสุดยอดเลี้ยงได้สัปดาห์เดียวดูถ้าจะไม่รอดเดินสวนสนามทำไมม้าเป็นอย่างนี้เซซ้ายเซขวาไม่เคยเห็นเลยสักทีสืบไปสืบมาม้ามันไม่ได้ป่วยแต่ไอคนเลี้ยงม้าที่มันจะพาเราซวยกินเหล้าทำงานเดินเซซ้ายเซขวาม้าแสนรู้ไม่ได้ดื่มแต่ทำตามคนเลี้ยงม้าเอ้ารีบไปหาคนเลี้ยงม้ามาใหม่ในร้อยทหารฝึกม้าได้มีวินัยสุภาษิตท่านว่าทั้งเธอและฉันคบคนเช่นใดก็กลายเป็นคนเช่นนั้นเราเป็นพ่อแม่เป็นคนเลี้ยงม้าแบบไหนคนเลี้ยงขี้เหล้าหรือมีระเบียบวินัยอยากได้ลูกเก่งลูกดีเราต้องทำเป็นแบบอย่างเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองทำให้ลูกได้เห็นบ้างโย่ สวัสดีครับ